จับเลยเจจูจับ
เดี๋ยว
เอาไปเลยกลับบ้าน
เราวันนี้เจ็ดนะใบเดียว เจอใกล้
ได้อยากของอุ้มหน่อย ถูกหนักปะ
ลุงนะป้า
<laughs> เออเอาไปเอารางวัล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  เดี๋ยวใต้ใต้คลิปใต้คลิปเออ
ไม่ไม่บอกเราวันนี้เจ็ด
รางวัลเจ็ดคือรางวัลใหญ่สุด เดี๋ยวจะได้ไอโฟนสิบสองกัน
โอ้ยยังไม่เหมือนลอตเตอรี่
รางวัลที่เจ็ดคืออะไรวะ
ยังไม่เหมือน
อ๋อโอเคนี่คืออะไรเออเนี่ยดู
คืออะไรอะรางวัล
ไม่รู้กูไม่รู้มัน
ไม่มุ้ยได้รางวัลที่เจ็ด
เออ
รางวัลที่เจ็ดคืออะไรวะ
คือกระจอกว่าเผื่อนนี่ เนี่ยมัน
หนูว่าแย่ดูรางวัลที่เจ็ด ไอ้ชิ้นงอไปมุ้ย
ดูดิ
แล้วแต่มันแหละอ่าตื้อตื้อ ตกลงฟ้าไปฟ้าไป อ่ามึงหยิบเอาโบมาเลยได้เลยได้ทีวีห้าสิบสี่นิ้วไหม บอดี้จะซื้อ PlayStation ห้านะอยากจะได้ทีวี เอทีวีโซนี่ Handycam แบบระบบ ห้า ดี ให้ลูกเฟรมกูคนเนี้ยเล่น <laughs> นะเฟิร์สอยากจะเอาทีวีรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เขาไม่มาลงเพราะว่าเอาบินมาถึงก็ไปเบิกได้เลย
อ๋อเราได้เจ็ด
โอเคโอเคให้เจม
อ๋อฝากไปฝากกูเจ็ดหน่อยรถมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวไป
เออฝากกู เนี่ยเออเอาเอาเอาทองทองทองเก็บไว้ทองเก็บไว้เอ้ยเบิร์ดเก็บไว้เก็บไว้ อ๋ออ๋อใครจับต่อทีนี้
ไม่ยังมีเลย
รู้แล้วแล้วก็เอารางวัลต่อไปดิ เจจูอย่าเพิ่งครับเจจูอย่าเพิ่งครับมาจับรางวัลก่อน เฮ้ยเฮ้ยกูใช่เราที่นึงสุดยอดนะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันเป็นทีวีโซนี่กันคำมูลค่าสามหมื่นแปด
จริงเหรอ
เอ้าเจ๊จ้ามันสื่อไว้หลายวันแล้ว เจ๊จ้ามาเร็ว จับรางวัล อะไรเราอ่ะ
นี่คือรางวัลที่เจ็ดรางวัล
เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดเปลี่ยนไอ้เบิร์ด
มีมีมีสองอัน
มีสองอันเลยเฮ้ยเราจะได้สองอันลูก
เหรอ
น่าจะได้คุ้มระเบิดแล้วแหละ มึงดูแลนะ โอ้มากดมากดเฮ้ยแต่น่ารัก อะไรอ๋อกูไอ้ใครจับ
ได้ลองไอ้ตัวไอ้อา
เอ้ยไอ้นี่ไง
ไอ้อาไอ้อาจับ
เออจับจับเออเออลูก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 เลยไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยมาดูลูกด้วยไอ้กุ้ย
รางวัลที่หก
เออจินจินมาเลยจินจินมา
เจนรางวัลที่หนึ่ง
หกล้านบาท
มาเจนรางวัลที่หนึ่ง
นี่
อ่ามาจับ
พ่อมันจับให้แล้ว หกล้านบาท
ไม่แล้วรางวัลที่หนึ่ง ไอ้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 กูมารางวัลรางวัลที่หกไอ้อาจับ
ไอโฟนสิบสอง
มึงจับก่อนเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยหาจับเอง
เดี๋ยวจับเจอกูอ่ะ
ไม่โกงไม่โกง ไม่โกง ไม่โกง
ไป ไอ้หยาไอ้จิ้น
มามามาเดี๋ยวผมให้ลูกไปเอาเอง อ๋อตัดบอลเลย
รางวัลที่หกรางวัลที่หก
เฮ้ยได้ไปศาลเฟิร์สเฟิร์สดูแล เฟิร์สดูแลได้ไปศาล
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปกันเลยตี รางวัลที่หก นี่เอา
เออได้ไปศาล สงสัยการรางวัลกระจอแหละสักทีหนึ่งอ่ะน่าจะเยอะ
เป็นตายดู
อ๋อ มันมีเจ็ดคนพี่น้องอ่ะ มันจะมีรางวัลใหญ่อยู่เป็นเครื่อง PlayStation ห้า <laughs> กูใช้ซื้อ PlayStation ห้าไว้แล้วมันเหยียบไป แต่เราไม่ได้แล้วแหละเพราะเราได้แล้วอ่า เดี๋ยวจะลง YouTube
เอาเอาที่ห้าไก่จับ ได้ยัง
เออ
ได้ยังเหรอ เอาปาจับ
เอาป่าจับเอา
นะผู้โต๊ะ
เออ
จับไหมลัดลัด
รางวัลทีวีแฮนดี้แคมได้สายัน เฮ้ยอย่ารีบไปอย่ารีบไป ลุยก่อน
ไปลิ้น
ไปเล่นได้เลย
เราดิเต้เราดิเรื่องกู
โอ้ยเหยียดมาเลยเลยเลย
ไปลิ้นรางวัลตี รางวัลที่ห้า
เอาไปยิ้มให้ไปยิ้มให้ไปไปยิ้มให้ไป
เดี๋ยวกินอยู่
คืออะไรยังไม่รู้ดีอ่ะ
เออเอา
เจ็ดคืออะไรอ่ะ
ทีวีไอ้
รางวัลที่ห้า
เอออะไรอะไรอะไรได้เรา ได้ไหมตียุง <laughs> ได้ไหมตียุง แล้วแต่กูใช้จัดเลย บอกแต่มันยุติธรรมนะ
เออเอาไปของแม่
เดี๋ยวยุติธรรม กลับบ้านไปดูเออเราดีถึงได้มันจนได้
เอาใกล้แล้ว เราวันที่ห้าเราวันที่สี่แล้ว
เจ๊จูใครจับอ่ะ แล้วแต่มึงเลยกัน เออแล้วแต่มึงแรงแล้วกันใครจะ
ไอ้จับ
แล้วแต่มึง
อ๋อไอ้มึงจับเอา
ไอ้จริงๆจับดีวะ
เดี๋ยวเราดีนึกไอ้ตีเราดีล้อมเลยจับบอกมันเรียกไปเดียวเลย จับมันล้อมมันจับมันนี้มันจับ
ไม่รู้
เอามึงจับเอา
ให้ให้เฟรมจับดีวะเฟรมลูกหลักกู
เฟรมจับไปนะ
เฟรมลูกหลัก
เฮ้ยมึงรางวัลที่ไหน เราไม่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 สองสองชิ้นสองชิ้น ไม่ไม่เป็นรางวัล
อ๋อเฟรมจับเฟรมจับเอา
เอารางวัลที่สี่นะ
เออ
จับมาไปหนึ่ง
เพลย์สเตชันห้าเพลย์สเตชันห้า แต่ป้าหมดสิทธิ์แล้ว เพราะว่าได้ไปแล้ว
โอ้ได้คู่ ต้องหัวเพื่อน
ไหนดูดิเดี๋ยวมาทางกันเลย
ไปรัด
เอาไปเลยได้เลยวะ
ตุ้ย ไอ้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 นุ้ยเอาเลยมาเอาเพื่อน เมาเลย
มองมอง เฮ้ยชัดเจนชัดเจนเลยวะ ได้ทีวีไป <laughs> เดี๋ยวจะส่งให้อีมุ้ยดูหมดเลย
เอาเราวันที่สามไงครับ
แล้วที่หนึ่งอันใหญ่สุด เอาละแต่มึงคิดเอามึงคิดเอาไอ้จูจูจับไหม ไอ้กิ้งจับไหมไอ้กิ้งไอ้กิ้งจับไอ้กิ้งมาจับรางวัลที่สามมาเร็ว
ไอ้กี่ไว้เลย เราเราวันที่สาม วันที่สาม เอาเลยไหมเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมแต่เอาเลยเอา
เออ
ไป แบงมันรุ่ม
ได้แล้ว
เอาไปคืออย่างไรกูไอ้เสียไปให้
เออ
เดี๋ยว เจ๊แดง
กูถ่ายคลิปไปหมดแล้วมหนึ่งมหนึ่งแต่แต่มหนึ่งมหนึ่ง ในมหนึ่งมหนึ่งมหนึ่ง เออเอาโอเค
เอาน้องจินจินเอาจับ
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง
ใบเดียว ไอ้ยอทีวีใครบอกตีวะ
ไอ้จินจินจับจินจินจับปะจินจินนี่ไม่ชอบจินจินไม่ชอบเน่
ไอ้กวง จับใบเดียวครับ
ไม่ชอบเน่
ใบเดียวครับ
ใบเดียว
ไม่ชอบเน่
ใบเดียว
ไม่ชอบเน่คนเนี้ยไม่ชอบ
เอานี่รางวัลที่หนึ่งนะอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนั่นคือรางวัลที่สอง
เออ เออ รีบไปเลยเอา
มองเจอใคร
โกกวง
ไอ้กวงรางวัลที่สอง
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้
ทีวี
ยทีวีห้าสิบแปดนิ้ว
ไปตามมันหัวกู
ขายผมต่อสามพันได้ไหม
เออไปตามหัว
ได้สุดยอดเลย โกกวงได้ไป ขายมาเจ๊โจได้เราถึงนะครับปีนี้
อ๋อ โอเคโอเค
มูลค่าแสนเก้าหมื่นบาท
แฟนทีวีมึง
เฮ้ยแสนแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปดห้าสิบห้านิ้ว
เป็นหมื่น เออทีวีเป็นหมื่นใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวคุยคุยคุย
เออกูก็ว่า
ไม่เดี๋ยวคุยมันดูก็รางวัลที่สุดเฮ้ยทีวีอะไรนะ
โอ้ โอ้ลอตเตอรี่เลย
ไอ้นี่รางวัลที่หนึ่งดิวะ
แต่ว่าทีวีไปเอาที่โรบินสันเลยฮะ อ่านี่ใบใบอันนี้ถ่ายรูปถ่ายก๊อปไปเอาเลยนี่ก๊อป
ไม่ได้ถามวิธีใช้ไอ้เงี้ย
โอ้ยจริงแมว โอ้ยพี่ใหญ่ได้คนโตเลย
รางวัลที่หนึ่ง
แมวทีวีไป ทีวีเลย เอากิ้งดีใจทำหน้าดีใจนะ โอเคนะ